สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชี่ยสิพาไปตามแนวทางเลข ล็อกบน แม่เลขล็อก
ครับผม
ค่ะล็อกบนค่ะงวดนี้พิเศษเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นบ่ถนัดล่างแต่ว่าเพิ่นได้เลขวิ่งมาแม่นๆ เพิ่นก็เลยให้น้ำเชี่ยค่ะ น้ำเชี่ยก็เลยอยากให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะแม่เลขล็อกบนเด้อค่ะ พร้อมเลขพิเศษที่เก่ามาเชียเพิ่นถือนำพ่อชลบุรีค่ะ
แม่น
ค่ะแต่น้ำเชียก็บอกให้ เอฟ ซี ฟังทุกรอบเด้ค่ะท่านผู้ชมว่า เลขสี่โตนี่เก่ามาเชียเพิ่นวิ่นเอา ค่ะ วิ่นกันกับน้ำเชียนี่ล่ะค่ะ
ครับ
แต่ว่างวดว่ากันบ่ถึง
งอหันมาตัวเดียวครับผม
ค่ะ
เผลอๆตั้งแต่กับมาสามตัวได้ครับพี่น้อง
อืม
ระวังให้ดีครับ
แต่ว่าเก่ามาเชียเพิ่นบ่ได้วิ่นสามโตให้เด้อค่ะ
แม่นวิ่นสองตัว
ค่ะวิ่นเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมถ้ามักเนาะ
ครับ
ค่ะเลขติดบนล่าง ตามสถิติเพิ่นเดินดีเด้อค่ะบ่แม่นว่าเดินบ่ดีค่ะเข้าหลายก็หลุดแต่เลขเด่นตัวเดียวนี่ ทุกงวด
แม่น
ค่ะ ขอบคุณแนวทางแม่ เอฟ ซี เลขล็อกบนเด้อค่ะขอบคุณพ่อชลบุรีค่ะวันหวยออกเนาะ
ครับผม
ค่ะไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับ
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชม แม่ เอ่อเลขล็อกบนเนาะ
ครับผม
ค่ะ งวดว่าหันเลขเพิ่นเข้า ห้าตัวมาครบบนค่ะดับเก่าอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าแม่ฝากความมาว่างวดนี้ เป็นย่านย่านได้เถาะ
แม่นอยู่ครับผม
ค่ะ ย่าน
วันนี้พิเศษเนาะ
แม่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่า ขึ้นอยู่กับดวงเนาะค่ะท่านผู้ชมจักสิว่าจั่งใดค่ะ
ครับ แม่นเพิ่นก็เฮ็ดตามสูตรครับผม
ค่ะ เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเบาๆแน่เด้องวดนี้เพิ่นว่า ถ้า เอฟ ซี มักบ่สนดอก มักเลขคำนวณนี่ล่ะก็จัดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้สูตรหลักร้อยเพิ่น มีสองสูตรงวดนี้มีสูตรเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชมหลักร้อย หกศูนย์หนึ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นมักสองคู่เด้อค่ะมักสองคู่สามเจ็ดกับสามแปดเนาะ
ครับ
ค่ะเอาหลักร้อยใส่เด้อค่ะท่านผู้ชม ก็จะได้สองคู่เนาะ
แม่น
หกสามเจ็ดหกสามแปดถ้าหลักร้อยศูนย์กับหกสามเจ็ด เอ่อศูนย์สามเจ็ดขอโทษค่ะศูนย์สามแปดถ้าหลักร้อยหนึ่งก็หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดก็ตามนี้เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะเลขบนเพิ่นให้มาสองคู่ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่า เอฟ ซี จะสงสัยที่บ้านเฒ่าเดี๋ยวเด้อค่ะเอาเลขล่างเพิ่นแถมเลขล่างมาเพิ่นบ่ค่อยถนัดปานใดเฒ่า ค่ะเลขล่างงวดว่าหันเพิ่นได้วิ่งมา เอ่อน้ำเสียจำบ่ได้จำได้แต่ว่ามีหนึ่งให้ให้มาสองตัวจังซี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ งวดนี้เพิ่นได้มาศูนย์กับสี่เด้อค่ะ สองตัวล่างเพิ่นให้ศูนย์ห้าเพิ่นว่ากันหน่อยนะน้ำเชียแปดห้าเลขมักเพิ่น แปดห้าค่ะท่านผู้ชม เอา เอฟ ซี สงสัยบ่ค่ะท่านผู้ชม นี่เท่า
อืมเพิ่นดับ
เพิ่นดับ เพิ่นย่านมันบ่อยู่
ดับชนเด่นเลือกเด่นครับผมเพิ่นย่านบ่อยู่
อืม นี่ค่ะ เพิ่นย่านบ่อยู่ค่ะ เจ็ด
ถ้าจริงๆก็จะเป็นสามแปดเนาะที่
แม่น
ถือว่าเป็นเลขเพิ่นเลยที่เลขเด่น
เพิ่นว่าบน บนอีกมีเจ็ดกับแปดนี่มันเด่นเพิ่นว่า
ครับ
เจ็ดกับแปดน่ะเด่น นี่หลักร้อยเพิ่นที่เท่าบัดเบิ่งดู
หลักร้อยครับเป็นเลขดับ
เจ็ดกับหกนี่ล่ะ ตอนนี้ถ้าถ้าบ่ติดดับเพิ่นเลยก็คือ ศูนย์ ศูนย์สามแปดเนาะ
แม่นศูนย์สามแปดหนึ่งสามแปด
ค่ะ มีมีเท่านี้เนาะเท่า
แม่นมีสองคู่นี่
นี่
ถ้าว่ากันตามเลขล็อกบนเพิ่นว่าหัน
ค่ะ ศูนย์สามแปด หนึ่งสามแปด ค่ะ ท่านออกดิค่ะท่านผู้ชมปีนี้สามแปดท่านออกดิค่ะ ระวังเด้อค่ะ สามแปดเนาะ
ช่วงปลายปี
แม่นค่ะ โอ้งวดนั้นแฮงออก ออกลางแล้วก็มาขึ้นบนเนาะค่ะท่านผู้ชมยังเสียก็บ่ลืมค่ะ เอาสรุปว่าแม่เพิ่นนี่ตอนนี้พะวงเลขดับย่านมันไปเกิดตอนนี้
ครับ
สรุปง่ายๆค่ะท่านผู้ชมนี่
หกกับเจ็ดนี่
นี่ หกกับเจ็ด หกกับเจ็ดนี่เพิ่นดับทุกหลัก ค่ะ ดับทุกหลัก คันแปดปู้เพิ่นดับ น่ะสิไปจั่งใดบาด
<laughs> ไปจังไดวะนี่เอ้า
เออ คันแปดปู้ก็ดับ เอาน้ำพอจ้านายนี่ค่ะท่านผู้ชมสามเก่านี่ ของแม่เพิ่นก็สิได้ผ่านหรือคือกันเนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้เพิ่นเอกมงคลที่เท่านี่ ดับห้า
ดับห้า
อืม ศูนย์พันอีพอ หนึ่งบ่มีเด้
หนึ่งบ่มี
อืม
เหลือหนึ่งสามเก่าที่เฮ็ดกันตอนนั้น
อืม เลขตัดบนเนาะ
แม่น
อืม เอาแม่เลขล็อกบนผ่านไปเด้อค่ะท่านผู้ชม บัดนี้มีอีกหนึ่งสำนักเนาะ
ครับ
ค่ะ หนึ่งสำนักค่ะ อย่า อย่าถิ่มเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขตัวนี้อย่าถิ่มค่ะ นี่อันนี้พ่อเพิ่นก็เดินดีค่ะ งวดว่าหันนี่ก็มาเชียร์เพิ่นว่าได้เด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นวิ่นอยู่นี่ แล่นมาพี่เนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เจ็ดแปด น้ำเสียกะ
เจ็ดแปด
กลางให้ เอฟ ซี เบิ่งตลอดเนาะ ค่ะ
วันนี้มาตัวเดียวเนาะ
มาตัวเดียว เพราะว่างวดนี้ต้องว่าเป็นครูที่เฒ่า
เพราะว่างวดงวดว่าหันมาตัวเดียวแล้ว
อืม
งวดนี้ต้องมาเป็นครู
นี่นี่นี่เด่นบนล่างนี่ค่ะท่านผู้ชม
เชี่ยให้เบิ่งตลอด
ให้เบิ่งตลอดค่ะ เข้าจริงค่ะ
นี่เขาสามตัวเลยนี่
อืม นี่เท่า
นี่เขาตัวเดียว
อืม
ถ้าเขาตัวเดียวจะกระโดดไปสามตัวได้ครับผมระวัง
อืม ระวัง นี่ก็สามเนาะ
ครับ นี่เขาสองตัว
อืม คู่ทาง
คู่ทาง นี่เขาสามตัวอีก
สามตัว
เขาสองตัว
อืม งวดว่าหันนี่พันเข่าตัวเดียว นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่
เก้าศูนย์หนึ่งสอง
ค่ะ ไปส่วนนี้พอนี่เท่า นี่ งวดว่าหันชนกันหกค่ะ ถ้า เอฟ ซี สนใจ เอา เอาอีพอนี่ว่าวิ่นใส่นี่ มันก็จะได้หลายคูแต่ว่าถ้าเสียมันเลขดับตัดออกเลยเนาะ
ครับ
พอสำเนียงตัดออกเลย ตัดออกค่ะ เอาจังได้ก็ขอให้ เอฟ ซี ถือเด้อค่ะ ให้เพิ่นได้เงินเกี่ยวเขาเนาะ
ครับ
ให้เพิ่นได้เงินมาสั่งครีมพร้อมค่ะ
แม่น
เอาบัดนี้บ่ลงบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมอยากให้ เอฟ ซี ได้เทียมันเข้าเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาเก่ามาเชียร์เพิ่นประกบให้เด้อค่ะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งสอง งวดว่าหันมาแตะหกตัวเดียวค่ะ งวดนี้บ่แน่อาจจะเข้าสามตัวหรือว่าเอ่อสองตัวบนรางเนาะเพราะว่าเอ่อเลขมันเดินแบบนั้นไหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ แม่น
ค่ะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง
ครับ
ค่ะ
ประกบคู่วิ่นกันก็จะได้เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง ศูนย์หนึ่งศูนย์สองและหนึ่งสองครับผม
นั่นบานก็มาเชียร์เพิ่นก็สิเอาอยู่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ถือบ่ถือเพิ่นก็สิเอาเพราะว่าเพิ่นเคยได้
แม่น
ค่ะ
ติดไว้นำจักหน่อยครับผม
อืม
หกคู่นี้
ซื้อบนหรือซื้อล่างกลับบ่นำเชียร์เด้บัดนี้
ก็ไม่เชื่อใส่หมดเลย
กลับ
<laughs> แม่น
ค่ะบนล่างค่ะกลับบนล่างค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้ว แม่เพิ่นได้เลขหลักร้อยมาสามโตค่ะ เพิ่นมักเลขสามเจ็ดกับสามแปดซึ่งหลักร้อยเพิ่นดับไปแล้วที่เท่าหก
แม่น
แล้วก็สามเจ็ดเพิ่นดับไปแล้วเจ็ด
ครับ
ค่ะ เพิ่นว่างวดนี้มันเป็นยังไงก็ไม่รู้นำเชียร์แม่ไม่ค่อยมั่นใจค่ะ งวดนี้เด้อค่ะบ่คือจังงวดแรกที่เพิ่นให้เลย
แม่น
กับงวดก่อนพุ่นเลยค่ะ เพิ่นก็ว่า ดับเอาอยู่เลยนะน้ำเชียก็อยู่คือเพิ่นว่าอีหลีค่ะท่านผู้ชม อันนี้เว้าที่เพิ่นเว้ากับน้ำเชียน้ำเชียมาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังค่ะบ่มั่นใจเพิ่นก็บอก
ครับ
แล้วก็น้ำเชียก็มาบอกให้ เอฟ ซี ฟัง จังเจ็ดกับหกจังสิเพิ่นดับเด้ค่ะ แต่เพิ่นเลือกเอาเด่น
แม่นเด็กเพิ่นเด่นเนาะ
ค่ะ เพิ่นมักค่ะท่านผู้ชมหกกับเจ็ดค่ะ ถ้า ถ้าเฮาบ่เอาหกกับเจ็ดเลขเพิ่นจะมีอยู่สองคู่เนาะเฒ่า
ครับ
ก็คือ ศูนย์สามแปดกับ หนึ่งสามแปด
แม่น
ดับอีกดิบัดนี้
ฮะ
ปู่ศรีสะเกษ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเลขแม่อยู่ในหันมาครบบน
ครับ
มันก็จะเหลือคือจังน้ำเชียตัดให้ เอฟ ซี เบิ่ง อ่าก่อนหน้านั้น
หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้าจะไปส้นกับเลขพอนายเลยค่ะ
ครับ
หลายหลายสำนักอยู่ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปต่อไปอย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะ เลขสายด่วน งวดว่างหันเพิ่นส่งให้หกหนึ่งตรงๆกับเก้าหกตรงๆค่ะ มันหลายฉบับเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียก็เลยบ่ได้ลงค่ะ ผู้ส่งให้เพิ่นก็บ่ได้เอาคือกันค่ะ เพิ่นว่า เอ่อ คิดว่ามันสิบ่เข้าค่ะ เลขสายด่วนค่ะ คลิปต่อไปน้ำเชียจะเฝ้าลงให้ เอฟ ซี มีสองคู่เด้อค่ะท่านผู้ชมสองคู่ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมโชคดีทุกท่านแฟนคลับของน้ำเชียกับเก่ามาเชียให้เพิ่นถึกสองตัวและสามตัวตรงเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะ เอาถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นสนใจให้ทักไลน์มาที่เก่ามาเชียร์บอกนี่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสามครับผมครับ
ค่ะ
เพิ่มเพื่อนครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
บ่แม่น ไอ ดี ไลน์ได้ครับผม
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมสองอย่างนี้ชุดยอดฮิตค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้บ่แม่นชุดยอดฮิตสองอย่างแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ สบู่สามเซรั่มห้าสบู่สามเซรั่มห้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอ่อลูกค้าเก่าลูกค้ากับ เอฟ ซี ของน้ำเชียนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อเพิ่นใส่แล้วหน้าเพิ่นซอหน้าเพิ่นใสขึ้นค่ะ หลังจากหน้าเพิ่นหมองคล้ำเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่นครับ
เพิ่นเอาสองอย่างนี้ไปใส่เพิ่นทดลองก่อนค่ะ เพิ่นได้ผลเพิ่นก็เลยสั่งสบู่สามเซรั่มห้าค่ะ เป็นชุดยอดฮิตแล้วค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ หลังจากมี อ่าสองอันค่ะสองอันนี้ก็ต้องแบบว่าชุดทดลองก่อนเนาะ
ครับผม เอาไปลองใส่ก่อนครับ
ค่ะ แม่นค่ะ เพราะว่า เอ่อ คือจังน้ำเชียน้ำเชียก็ต้องสั่งทีละส่ำนี้ซะก่อนค่ะ
แม่น
เพราะว่าเริ่มแรก ถ้าแสบถ้าแพ้ถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชมสามมื้อก็รู้แล้ว ถ้าแสบถ้าแพ้ถ้าคันให้หยุดใส่ค่ะ สบู่นี่เฮ็ดให้หน้าเฮาสอหน้าเฮาใสเด้อค่ะ อ่าหน้าเกลี้ยงค่ะท่านผู้ชมค่ะหน้าบ่หมองคล้ำค่ะ เอ่อเซรั่มนี่เฮ็ดหน้าเฮ็ดให้หน้าเฮาเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่แห้งบ่เหี่ยวค่ะ ใส่สองอย่างนี่ใสขึ้นเลยเดิค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะจัก ห้าหกขวดเนาะเฒ่า
แม่นใช้เวลาจักหน่อยครับผมครับ
ค่ะ ห้าหกขวด เอา เอ่อล้างหน้าแล้ว ตามด้วยเซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเช้าแลงค่ะเช้าแลง ถ้าผู้ใดตอนเช้า ล้างหน้าแล้วทาเซรั่มถ้าผู้ใดมีกันแดดก็ลงกันแดดเนาะ
แม่นครับ
ค่ะต่อด้วยแป้งตลับเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะต่อด้วยแป้งตลับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเพิ่นบ่ทากันแดดล้างหน้าแล้วทาเซรั่ม ต่อด้วยแป้งตลับก็ได้ค่ะเพราะว่าแป้งตลับมีกันแดดเนาะ
แม่นครับผมกันแดดในตัวครับ
ค่ะบ่ติดผ้าปิดจมูกเด้อค่ะ แป้งตลับค่ะใส่ดีเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยใส่มาสิพ่อปีแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่ล่ะค่ะสามอย่างนี้ ยอดฮิตค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ค่ะ
แม่นครับ
แต่ก่อนเป็นสองอย่างนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวนี้เป็นสามอย่าง ยอดฮิตแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาต่อมาก็จะเป็น ครีมทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น เซรั่มน้ำหอมเนาะครับผม
ค่ะ ใส่ดีเด้อค่ะ ลองเปิดใจใส่เบื้องก้อนก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมจักสุดหนึ่งก็ได้ค่ะ
แม่นครับ
บ่แพงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เอาทักไลน์มาได้ครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ครับพี่น้องเนาะศูนย์
ค่ะ
เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สามครับผม
ขวดเดียวกะส่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
เซรั่มหนึ่งขวด เอฟ ซี เพิ่นจะถามว่าอ่า ส่งบ่น้ำเสียส่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ส่งค่ะสบู่หนึ่งก้อนกะส่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็แป้งตลับ กล่องเดียวกะส่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะนี่ล่ะค่ะเอาถ้าสนใจกะทักไลน์มาเด้อค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ